ลมหนาวว่อยๆนะครับ งัวน้อยแม่นี่ พี่น้องเบิ่งตาหักบ่ งามแห้ง ไว้ประมาณสองสามอาทิตย์ นะครับประมาณยี่สิบมื้อนี่แหละสองอาทิตย์นี่แหละพี่น้องประมาณนี้ แม่เพิ่นตัวใหญ่อยู่ด้านหลังพี่จ่าครับเพิ่นกินเพิ่นกินนมแล้ว ป่วยนอนมาลูก นะครับที่พี่จ่าเปิดไปสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ แม่สูงหน่อยสี่สิบแปดสี่สิบเก้านะครับ นี่เบิ่งลูกสาวมันก่อน อีหลาน้อยงามมาลูก นะครับจมูกดำเข้ม ไอ้จมูกเพิ่นนี่เพิ่นไอ้กินนมมาใหม่ๆแล้วมันยังเปียกอยู่ กินดูดูพี่น้องเกี่ยวมันอ้วนนะครับขอบตาดำหนาโหนกดีนะครับแข้งขาแบบใหญ่เลย งัวหน่อยแม่นี่ เครื่องโค่นหางนี่บักใหญ่อีกนะพี่น้องเครื่องดำปึ๊ด นี่ครับหน้าตาเพิ่นงามงาม นี่เป็นงัวหนังนาดีงามดีนะครับงัวหน่อยตัวนี้ สองหมื่นหนึ่งพันนะครับพี่น้องผู้ใดจะเอาน้องไปเลี้ยง ลูก ถ้าผู้ใดใจดีบ่ลูก <laughs> รับตาพิบๆหนาวปะ ลมแห้งแห้งพี่น้องลมแห้งแห้ง นี่ครับ งัวหน่อยแม่นี่ ผมมักหน้าตาเพิ่นโหนกดีพระเจ้าสมหลอดมานะครับอาจสิลุ้นก็ได้ นะครับอาจสิลุ้นก็ได้ ต่อไปก็ไปชมแม่เพิ่นนะครับให้เพิ่นนอนเล่นอยู่นี่ ไม่ประมาณสองสามอาทิตย์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดจะเอาน้องไปเลี้ยง นี่แม่เพิ่นหัวสองโต แม่เพิ่นโตบักใจเองดอกสูงร้อยอ่า สี่สิบแปดสี่สิบเก้าพุ่นละนะครับ นี่หัวลูกสองยืนนะครับกินยาดีดีดอก กินยากินเฟืองดีมาทุกอย่างนะครับอ่ะเบิ่งขนาดลูก ก็ที่มีร่องรอยเคยเป็น lumpy skin นะครับแต่ว่าก็เศร้าแล้วเด้อพี่น้องเศร้าแล้ว เศร้าแล้วเป็นตั้งแต่ ปีที่แล้วสองปีแล้วพุ่นละนะครับนี่หน้าตาเพิ่น กีบหูดำใบหูบ่ฉีกครับจมูกดำบ่ฉีก บ่แหว่งครับเขาข่อยแตงครับเดินทุกอย่างนะครับนุ่มสีเต่ามีติงฟังสายติงหนึ่งนะครับ บรรยากาศเศร้าๆพี่น้องร่มเย็นว่อยๆ นะครับราคาสองหมื่นหนึ่งพันผมส่งฟรีให้ร้อยโลนะครับ ส่งฟรีให้น้อยกิโลนะครับ เอา ได้มา อ่าสองยูผมสองเสมอแล้วนะครับ กาบริขายกะเดี๋ยวไปเจอกันวันศุกร์นะครับพี่น้องขายได้อยู่ร้อยนี่ นะครับงัว โค้งใหญ่ นะครับพ่อดูอ้วนบันไดแต่ว่าใจลูกคันเทพ นะครับสื่อเอาลูกเพิ่นแม่เพิ่นโค้งใหญ่อยู่ อาเล็บบ่ลมบ่นอนนะครับงัวนิสัยดีเด้อบ่ห่วงลูกห่วงเต่านะครับอ่ะนมสีเต่าไม่ติงหน่อยฟัง ใส่ติงหนึ่งนะครับ อ่ะเครื่องดำนะครับเครื่องดำ นี่ครับอ่ะเบียงไปลูกเบียงไป เบียงไปแล้วเห็นเนี่ยไปเบียงไป เบียงไปเบียงไปแล้ว เบียงไป เออย่างไปเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ให้เพิ่นย่างให้เบิ่งกัน นี่ครับหน้าตาน้องเพิ่น ขายในคอกเลยครับพี่น้อง ภายในคอกรถไง สูงร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้า นะครับไง เอานะครับนี่ลูกสาวเพื่อนไม่ต้องเว้าถึง งาม ไปลุกขึ้นเบิ้งจังบาทด้วยลูกลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นเลือกลุกขึ้นเออ นี่ลูกสาวเพื่อนเห็นบ่พี่น้อง เฮ้ยแข้งขาว้านมันยืดขี้ข้าน <laughs> นะครับ เขาเจ้าสมหลอดมานะครับพี่น้องเขาเจ้าสมหลอดมานะครับพี่น้องเมืองไทยถ้อยว่าคือพ่อพันธุ์ตัวไหน น้ำลาง นี่ครับคอเท่าบ่ล่มบ่นอนโค่นหางนี่ เบิ้งรวดใหญ่กว่าแม่พูนนะครับอ้วน กินนมดูดู นะครับประกันกินนมไม่พร้อม นะครับง้อลูกสองนะครับนี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งโค่นหาง นี่คือง้อหน่อยเด้นี่ พวงหางดำนะครับ นี่ท้ายถ้อยคือง้อตัวใดพี่น้องฟังนี่ครับบ่มีหมองแต้มหมองด่างตาหัก ตาหักตาแพง ราคานี่ นะครับบ่ต้องไปลุ้นว่าได้ลูกตัวแม่ตัวเถิกได้แล้วตัวแม่นี่งามพร้อม นะครับ ราคากับแพงนะครับสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับค่าบริขายก็เดี๋ยวไปอ่าเอาไปขายในตลาดก็ขายได้นะครับพี่น้อง ขายค่าบ่มีค่ารถค่าลากก็ขายหลอดหลอดซองอยู่แล้วนะครับ เอา บริการกอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหวะอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่เบิ่งตัวนี้ฟังนี้ เฮ้ยมางามแท้นี่แม่เพิ่นใหญ่อยู่เด้ นะครับ ค่าทุกค่าถอนประกันให้นะครับสิบห้าวัน เลี้ยงได้ลูกลูกงามๆไปแม่ก็โค้งสางไงไปเลี้ยงเอา อ้วนขึ้นก็มีแต่กำไรแหละพี่น้อง นะครับ นี่น้ำนมก็ดีพร้อม อ่ะสูงหน่อยสี่สิบแปดที่เก้านะครับ บงส้นลูกไอ้บ่ส้นนะบ่ห่วงลูกห่วงเต่านะครับพี่น้อง โอ้กินหญ้าพี่น้องเบิ้ง กินหญ้าดีดีแห้งพร้อม เบื้องกินดี <laughs> อีหลาหน่อย เอ้ยตาหักวะ ตาหักวะพี่น้อง <laughs> ได้ตบประกันตัวแม่ให้นะครับ เบิ้งน้ำนมเบิ้งติดปากเพิ่น เบิ้งหอมหลัง ประกันตัวแม่ให้เด้อโคมนี่เด้อแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อ นะครับเด้อลูกเด้อ นี่ จะเอ๋พี่น้องเบื้องหลังเพิ่นพวด ตาหักปะ โอ้เอาโอเค นะครับ มาสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับกับที่มีแม่เพิ่นเคยเป็นลำปีสกินนั่นแหละผมขายให้ถึกๆแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้ครับเดี๋ยว เขาไปกินข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ